ก็น่าจะเป็นเกมที่คนไทยทำขึ้นมาแหมเก่งมากอันนี้คือแค่แบบบ้านนอกบ้านนอกเลยนะโอ้ยเลยอันน่ะ
อ่านอนตัก
โอ้โหเอาคลิปนะปึ๊บไฟลุกเฮ้ย ดูดิ
ว้า
โอ้โหบอกเลยหมู สวัสดีครับมาพบกับพี่นูและพี่ส้มจุกใน DooNoob Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพามาเล่นเกมที่ชื่อว่า
ตั้งแคมป์ใช่ไหม
ตั้งแคมป์นะ ก็น่าจะเป็นเกมที่คนไทยทำขึ้นมาแหมเก่งมากอันนี้ต้องชมเลยนะ เพราะว่าภาพข้างในเกมนี่สวยสุดๆ โอ้โหดูดูดู
ไหน
<laughs> มันได้จริงๆ มันได้จริงๆดูดิอันนั้นมี
เจ๋ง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 
step ออก step สุดๆอ่ะนี่อันนี้ท่าใหม่ตะกะตะตะกะตะตะกะตะเอ้ย
<laughs>
ดูดิ ไอ้เจ๋งอ่ะ
เออท่านั่งดูท่านั่งดิท่านั่งดิ
ไหน
ท่านั่งดิอ๋อท่านั่งดิ อ๋อ มีอีกอันหนึ่งจะพาไปดูกดนั่งเลย
โอ้โหมีแบบนี้มาให้
มีเบสมีเบสมีเมโลดี้ครบเลยนะ
แม่อยากจะเล่นเขาเรียกอะไรนะ Bohemian Rhapsody ของควีนเลยนะเนี่ย
โอ้โหความ
<laughs>
เออเจ๋ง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 สุดอะเจ๋งสุด
อ่ะกดเลขหนึ่งจะหยิบกล้องใช่ไหม
ใช่แล้วกด
แล้วก็
คลิก อ่าแต่ว่าเฮ้ยมัน record ไว้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะเฮ้ยแต่ที่เจ๋งอ่ะเฮ้ย
ขอดูหน่อย
อันนี้คือแค่แบบบ้านนอกบ้านนอกเลยนะเนี่ยโอ้ยโอ้ยดูดิ
แพร่ แพร่ ไม่ใช่แค่
แคร่เออแคร่แบบบ้านนอกบ้านนอกเลยอันน่ะ
อ่าแคร่ถูกต้องครับ อ่านอนตักด้วยโอ้ย
โอ้โหอันนี้ต้องมี ขวัญเรียมแล้วเนี่ยอ่ะกินกันหน่อยดิกินได้ป่ะ
เอากินดิ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวก่อน
กินได้ไหมเฮ้ยโอ้โหมีไฟขึ้นด้วย
โซเล็ก
เฮ้ยเจ๋งจริงบอกเลยเจ๋งจริง เอาเมาส์คลิกนะปึ๊บไฟลุกเฮ้ย ดูดิ
ว้า
โอ้โหบอกเลยหมูสามชั้นเจ้านี้นี่อร่อยมาก
แล้ว คีบไปไหมคีบเฮ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกดไปที่
นี่ไง
นั่นไงจะบอกกูนี่นี่ไง
<laughs>
เอ้
เอ้ย
ยกดไปที่นี่กดไปที่ ว้า
อะไรไหนอยู่ก็ว่าเออเขาท่านะ
เอ้ ย ไปดูข้างบนดิ มีวิทยุด้วยวะ
เออรายละเอียดดีโอ้โห
ปล่อยไม่ได้เดี๋ยวนะ
คือฟูกนอนนี่แบบว่ามันบรรยากาศแบบ ต่างจังหวัดหน่อยๆนะสมัยตอนเรา
อันนี้เขาเรียกว่าโฮม
เด็กๆกันนะเออตอนเราเด็ก
สยุท โฮมสยุทเลย ทำอะไรจ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูนี่พาไปดูนี่ออกนี่ได้ไหมอ่านี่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 พาว present เลย
ๆสมัยเด็กๆโอ้โหเจ๋งอะ
เห็นอย่างนี้ เห็นอย่างนี้คิดว่าอะไรเห็นอย่างนี้คิดว่าอะไร
เออ มีแคร่นอนหน้าบ้านตากอากาศ
โอ้ โอ้บ้านพี่นี่ไม่ธรรมดานะ ป่ะเดี๋ยวพาไปดูนู้น
อืม โอ้โห
กดกดชิปวิ่งเลย
นี่ทะเลหมอกเขาค้อใช่ไหมโอ้โหอันนี้มีเป็นร้าน outdoor อะ
นี่แหละเขา
เป็นร้านแบบร้านนั่ง outdoor อะแล้วมีน้ำตกอยู่ข้างร้านอ่ะบรรยากาศโคตรดี โอ้โห
สุดว่ะ
แล้ว อืม เนี่ย เนโร่
มาเรามาเล่นกีตาร์ดีกว่าเรามาฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวเอากีตาร์มาก่อน
PS
photo mode คือจะไม่มีนั่นด้วยโอ้โหเป็นไงถ่ายรูปได้
อืม โอ้โห
ว้าเจ๋ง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  เดี๋ยวขอ
เอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็จะมาแนะนำสถานที่ต่างๆนะแต่ว่า ยังไม่ได้เล่น
สงสัยยัง ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะยังไม่แบบว่า
ยังไม่ได้เล่นเนี่ยเดี๋ยวเราเล่นเล่นแล้วเรามีความคืบหน้าเราก็จะมาทำอีกคลิปหนึ่ง
เมื่อกี้พี่นุ๊กอุดหนุนเสื้อผ้าเขาไปยัง
อุดหนุนไปแล้ว
ตกปลากันดีกว่ามา
อันนี้มัสเมลโล่กับกิ่งไม้
ใช่
เออ
ตกปลาดีกว่ามา
แล้วนี่ก็ตะเกียงนะสำหรับตอนกลางคืน
เตรียมจุก ตกปลาได้1 point ได้ดาวได้3 point อะไรวะ นี่ไง
Fishing Rod
ปั๊บมาแล้วได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว โอ้โหของเขาเยอะจริงของเขาเยอะจริง
เอาละ เราไปตกตรงไหนนี่ไงหนำนี่
ไป เราต้องไปนั่งเรือเปล่า
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งถึงมาเข้ามา
นี่ตกแล้ว
ได้ point หนึ่งเลยเหรอ
นี่ นี่หยอดไปแล้วนี่แต่ไม่รู้มีปลาหรือเปล่า
ว้าบ
เฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะได้ปลา เออได้ปลาพระเจ้าตกปลาน้ำจืดได้ปลาอะไรปลามารีน เออ
Congratulation ได้ปลา
เฮ้ย อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวมันก็จะดึงตุ๊บได้อีกแล้ว
เอ้ยนี่ได้อีก
เฮ้ยได้ปลาเลเวล14เลยแป๊บเดียว โอ้โห มาตรงนี้มาอย่าไปยืนตากแดดแต่ไม่สบาย ตรงนี้มีร่มๆนี่เขามีร่มๆให้นี่ นี่นั่งสบายเลยดูดิ โอ้โห คือ level up รัวๆนะ โอ้โห
ไหน
คุณพี่นั่งชิล
เอ้ย อันนี้เราข้ามมาตรงนี้พี่ไปทางไหนเนี่ยงงแล้วนะ
นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้แหละอยู่ร้าน
อ๋อ อ๋ออ๋ออันนี้มาแล้วเมื่อกี้ไง
เออเหรอ
นี่ไง
อ๋อใช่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 
เดี๋ยวมาแล้วจะซื้อกีตาร์ตรงนี้เลยนะเนี่ย
เออ
ไอ้นี่โอ้โห
เฮ้ยคนละร้านกัน
นี่มันเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เออ
นี่มึงชุดจริงหรอวะ
เออคนละร้านกันนะ
นะ เดี๋ยวก่อน
ร้านนี้ชมทะเลหมอก
นะ นะครับนะ นะ
โอ้โหมันเจ๋งจริงๆอ่ะบอกเลยอย่างนี้ต้องกินข้าว
นะอยู่ประเทศไหนทำไมนะใส่ชุดอย่างเงี้ย ไม่ร้อนเหรอครับ เหรอเหรอ
เฮ้ย
เหรอเหรอเหมียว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 
ปลาปลา
เหมียวเหมียว
ปลาปิ้งไหม
เฮ้ยเออได้ไหมได้ไหม
นะมันพอโอ้โหแล้วไอ้ปลาที่มันมีในน้ำจืดด้วยเหรอวะในบ่อมีปลาแบบนี้ด้วย เออ
ปลาชะโดไง
เออคือจริงๆเราก็ไม่ได้นะเราพูดขำ
แล้วเรา เอาปลาเราเอาปลาไปแลกเลยไหมเล่าเราเขาเอาปลาไปแลกได้ป่ะ
ๆเออ
นี่ไงต้องเอาปลาไปแลกเปล่าเนี่ย1 point นี่ไง3
นี่ไง
point นี่ได้4 ดาวอ่ะว้าฮะ
ว้าว
เอ้ย เดี๋ยว ไหนนะ top point โอ้โห
ฮะ
พระเจ้า ตกกันยังไง
โอ้โห
500,000 ออกไปพี่โ
ทั้งวันทั้งคืนแล้วเนี่ย
ว้าวโซคูลอ่ะ
โอ้โหดูนี่มีคนกางเต็นท์ด้วยแล้วเต็นท์ไหนว่างนะ
ทำไมกางเต็นท์ก็ยังต้องมีหมูกระทะพระเจ้านี่คนไทยชัด
อันนี้คือแบบเต็นท์แม่งแบบยุงหามอ่ะบอกเลย <laughs> แต่ก็มีความเป็นเต็นท์อะนะแต่ว่าถ้าจะนอนจริงๆน่าจะลำบากหน่อยนะก็มีเตาปิ้งบาร์บีคิวครับแม่
ๆเดี๋ยว
สวยงามจริงๆทำอะไรได้บ้าง หมูกระทะกิน
ไม่รู้อ่ะ
อร่อยจริง อร่อย เออปลาปิ้งได้บอกว่า
เฮ้ยสน
ปลาปิ้งไม่ได้
เฮ้ยเขาเอามาเวโร่ไปย่างอยู่อะ
เออ
ย่างบ้างดิ
เฮ้ยงั้นก็ต้องย่างสิอ่ะ มัดเมลโล่เรามีแล้ว
ย่างไงวะนะ ย่างไงนะ
เออรู้ทำไง
ฟาดแม่งเลยขอโทษ
อ่ะ กดไปที่กองไฟมัดเมลโล่ นะ
เดิน
มันเป็นพ็อป
ไปดีฝ่า
มันเป็นพ็อปหรือเปล่า
พับคนเดียว
งอยนี้เจ๋งสุด
ตัวนี้น่าจะสวยเลย
อ่ะเราเปลี่ยนบรรยากาศเป็นเช้ามืด โพเพเลยอันไหนดีวะ
โบ
เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน
เนี่ยช้ำมือเมฆเลย
ว้า
อ้าว
วโอ้โห โอ้ย พระอาทิตย์ขึ้นแล้วร้อนเดี๋ยวขอดูบรรยากาศแบบอื่นหน่อย ปึ๊บแบบมีภูเขาด้วยเอออันนี้ก็ปลูกสดใส พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นนะโอ้โห
โอ้นี่โอ้โห sunrise sunrise
เออสวยจริงๆอันนี้สวยจริงๆคือ
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นพระอาทิตย์เปรี้ยงๆอ่ะ
หลัง โอ้โห
ตะวันยิ้มแฉ่งอยู่หัวกระบาล
จริงเปรี้ยงเลยใช่ไหม อุ้ย นู่นเที่ยงแล้ว
เออตอนโพเพสวยกว่า
อืม
ที่กำลังจะตกแล้ว
เอาเป็นตอนเย็นใช่ไหม
ใช่โอ้โหดูดิ
อ่ะขอเป็นตอนเย็นแล้วกันพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน ปึ๊บ
We are the absolute เรียกว่าเป็นแบบว่า ซิลูเอตเลยอ่ะดูดิ
นะ
ว้าวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน photo mode ก่อน
กด photo mode ตรงนี้
อ่าฮะ
แชะเสร็จแล้วเราก็กดเลขหนึ่งขึ้นมาเพื่อเรียกกล้องถ่ายรูป อ้าวไม่ได้ คือ photo mode มันดีตรงที่ว่าเราแคปหน้าจอแล้วจะไม่เห็นพวกอะไรเลยนะ มันจะไม่มีเมนูเนี่ยไม่มีป้ายกำกับบนหัวอะไรพวกเนี้ย
อ่าใช่ใช่
อ่า ก็โอเค
โอ้
ขออนุญาตถ่ายรูป
ท
นี
ำง่งทำเงาได้จ้าบมากดูดิดูดิ
แชะตอนนี้ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ เก็บกล้อง หลังจากนั้น มีพระอาทิตย์ตกอยู่ตรงนี้แล้วก็มีพระจันทร์ขึ้นตรงนู้น
เล่นน้ำ เล่นน้ำด้วยเป็นไงโอ้โห
เออเป็นเกมสวยๆนะ
We are the champion เลยอะ เจอกันอยู่ตรงไหนดี
เออเดี๋ยวไป
เรามาอยู่กันร้าน นี่ดีกว่ามาอยู่แค่ นั่งแคร่กันดีกว่าเจอดูแคร่แล้วกันดูดิ
ใช่ นั่นแหละ
โอ้โห นั่งน่ารักไหมนอน
เนี่ย
เชบๆเลยอ่ะ
ดูดิคนก็มาเยอะนะเพื่อนๆที่เขาเลิกเรียนกันมาปุ๊บเขาก็นัดเจอกันในเกมก็นั่งคุยกันบางทีก็แชทคุยกัน ซึ่งจริงๆ Roblox มันมีการเปิดไมค์คุยกันได้ด้วยนะ
ใช
เอ่อแต่ว่ามันต้องตั้งค่าอายุอะไรเรียบร้อยก่อนถึงจะคุยกันได้ ในเกมเปิดไมค์
เดี๋ยว พี่นุ๊ก
อ่ะ
มาโซนตกปลาด่วนให้ดูอะไรเร็ว
โดนตกปลากำลังไป โอ้ยคนเริ่มเยอะแล้วเมื่อกี้เหลือ5 คนตอนนี้เข้ามาจากไหนเนี่ย
นี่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  sell all fish
โอ้ กดนี้
อืด
อุ้ย
อืดได้มาเท่าไหร่
เราจะได้อะไร ตังค์อยู่ไหนอะ
เอ่มสตริงเปล่าช้อปปิ้งเนี่ยช้อปปิ้งเนี่ย
อ๋อรถช้อปปิ้งนี่โอเค ไอ้ยา game pass เกียร์แต่ว่าเรามองไม่เห็นว่าเรามีเงินเท่าไหร่ใช่ไหม
เรื่องจุกมีแล้วเนี่ย Error you already own this item your account have not been charged โอเค แล้วใช้ยังไงอะจ๊ะ
อืม พวกนี้ใช้ Robux ซื้อทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่แต่ชาร์จมีกีตาร์แล้วใช้ยังไงอะ
เอาซื้อกีตาร์มาแล้วเหรอ
ซื้อแล้วอุดหนุนเขาไง
โอ้ boombox ติดหลังแหมแต่เราต้องอุดหนุนกันนิดนึง custom body หรือว่า VIP Special Tag custom boombox เราใส่พวกเพลงเพลิงอะไรพวกนี้ได้นะมีเชียร์มี fishing rod ที่แบบขั้นเทพด้วย50 Robux เอาไว้หาเงิน อ่ะ
จะเอาไอ้นี่ออกยังไงอะที่มันขึ้นมา
อันไหนอ่ะ
โยนทิ้งไงนี่ไงโยนทิ้งตรงนี้เอาแหละอ่ะ เอาแค่นี่พอหมูกระทะไง
จะโดนโยนหมูกระทะทิ้งเหรอ
อืม
โยนยังไงนะ
ลากเข้ามาใน inventory เอาต้องกดเปิด inventory ก่อน
Inventory ไหนวะ Inventory
จุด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 สามอัน
สามอันเจอจุดสามอัน
เฉย ไขว่ได้ไหมเนี่ย
แวะ
เฮ้ยไขว่ได้ด้วยเป็นไงอ่างงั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 ง โตโตเตโมเกโมดากลาคือกาจะกิวเดดืเป็นไง
เออ
เอ้ยเจ๋งนะเนี่ยพี่นุ๊ก
เฮ้ยพี่นุ๊กพี่นุ๊กไม่เห็นมีจุด
อะไร หิวเหรอ
ไม่เห็นมีจุดสามอันเลย
ข้างบนขวามือไงข้างบนขวามือตรงรายชื่อคนอ่ะ
เหรออ๋อ inventory ตรงนี้อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง เฮ้ย
โดน โอ้
fishing rod เอาหมูกระทะไปเก็บ
มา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 แล้วมาแล้ว ควายเปควายเป
อ่ะ
ฮึบ นี่ดันก่อนครึ่งดัง ต้องดันก่อน
โอเค
มันจะเร็วๆป๊าบนี่
เฮ้ย เดี๋ยวนะเหมือนเห็นใครยืนอยู่ใต้ต้นไม้ตรงนั้น
ไหนวะพี่มากก็
เออ เป็น APC หรือว่าเป็นน่าจะเป็น APC
ไหน
เนี่ย
ไหนวะ
คุยได้ไหมคุยได้ด้วยไหมเนี่ยอยู่หลังบ้านนี่ไง คุยไม่ได้
เจ้าของมอเตอร์ไซค์
เออว่าทำอะไรบลิง นนยลิศ หรือว่าจะเป็นคนสร้างเกม
แล้วเนี่ย เอาเนี่ยเอาอย่าเอาเนี้ย
อันนั้นมอเตอร์ไซค์
ขอได้ไหม
แล้วก็นี้ก็
จะแบนจะแบน
เป็นร้านกาแฟโอ้โหนั่งกินกาแฟก่อน แหม่ มันฟินจริงๆเลยมีความรู้สึกเหมือนไปโฮมสเตย์เป็นหมู่บ้านที่เป็นแบบ เปิดรับนักท่องเที่ยวใช่
private หน่อยนะ
มันฟินๆเลยนะคือสถานที่มันดีมาก มีทั้งน้ำตกมีทั้งภูเขามีทั้งหน้าผาอะไรพวกเนี้ย โอ้โห
นี่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามานัดเจอกันเหมือนเขาในเกมอะไรเงี้ยนะแบบเฮ้ยเรา ไม่มาฟังเพลงสักเพลงนึงแล้วเราเล่นได้นะสมมติว่าแบบ
จริงๆมันมีก๊อปปี้เพลงใส่ด้วยนะเดี๋ยวไงเราค่อยมาทำคลิปเพิ่มแล้วกันสำหรับคลิปนี้เราก็พามาเที่ยว เกม ตั้งแคมป์นะ ถือว่าค่อนข้างเจ๋งทีเดียว
พามพาม Paste Music here ร้อยเชคเตอร์สมิธอ๋อเหรอก็พิมพ์ไปงี้ไปเหรอสมมติว่า
ใช่ใช่
พิมพ์จุกกดส้มจุกไป แล้วไงกด enter เหรอแล้วกดไง
ไม่รู้มันทำยังไงนะโหคนนี้เลเวล 2,312 คือ เขาน่าจะอยู่ในนี้แบบ ทั้งวันทั้งคืน <laughs> นะก็จะเป็นลักษณะนี้เฮ้ยเข้าท่านะให้คนเข้ามาเล่นตั้งแคมป์กันแล้วก็ ให้ได้มาเป็น community ได้เข้ามาพูดคุยนะครับนัดเพื่อนเข้ามานั่งเล่นกันมีกิจกรรมเป็นโลกเสมือนของเพื่อนๆที่แบบว่าหลังเลิกเรียนก็เล่นได้
อ๋อ น่าสนใจนะ interesting เลยนะคราวนี้
อ่า โอเค
โอเค
ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็จะจบไปเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับเกมตั้งแคมป์พี่นุ้กับพี่ส้มจุกก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็จะคงจะเป็น EP แรกที่ เราได้เข้ามาดูว่าเกมเนี่ยมันเจ๋งยังไงแล้วมันทำอะไรได้บ้างนะซึ่ง
ครับ
ผู้พัฒนาก็คงไม่หยุดที่จะพัฒนานะก็ยังไงก็ลองเข้าไปเล่นดู
เอาไปเลยห้าดาวทำอัพทำอัพ
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ